ตายกัน
แล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ <laughs> อย่างนี้นะคะ อย่างที่เราบอกทุกคนนะคะ ว่าบัตรคอนเสิร์ตของเราก็ยังขายได้จนวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้หลาย ๆ คนก็คือถ้าจะมาชมคอนเสิร์ตสามารถมาซื้อบัตรที่หน้างานได้นะคะ พรุ่งนี้ที่ยิมสี่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ สี่โมงเย็นเราจะเปิดให้ทุกคนได้เข้างานนะคะ ให้ให้ ให้ได้เข้างาน นะคะ แล้วก็ประมาณห้าโมงเย็นเราจะเริ่มลุยคอนเสิร์ตกันแล้วนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้มีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ซื้อบัตรที่จะมาชมคอนเสิร์ต แล้วก็ มีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนมาให้ความสนใจนะคะ ที่จะมาร่วมงานพรุ่งนี้ด้วยนะคะ มาบันทึกภาพกับงานคอนเสิร์ตเปิดบ้านอของเราในพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาส่งข่าวทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าใกล้เวลามากแล้ว แล้วเราก็เตรียมพร้อมมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็คือขนข้าวของอุปกรณ์มาเตรียมกันแล้วด้วยค่ะ
ไม่คือเขาจะมาเล่นกีฬากันแล้วเขาก็เดินผ่านก็
ทำไมอ่ะ
น้องเขาจะมาขอถ่ายรูปค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ให้น้องให้ซ้อมก่อน
อ๋อ อุ๊ย เราเจอแฟนคลับ <laughs> เป็นน้องๆนักกีฬานะคะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่ง